ชุด จิตปรมัตถ์ บรรยายโดยอาจารย์สุจินต์ บริหารวนเขตต์ ตลับที่ 3
บางคนไม่ยอมค่ะยังต้องโกรธอยู่พอใจ มีฉันทะในการที่จะต้องโกรธในการที่จะต้องดูหมิ่น ในการที่จะต้องถือตัว แม้ว่า เอามาแลกกับนิพพานนะคะว่าถ้าไม่มีอกุศลนั้นๆในขณะนั้นนะคะก็สามารถที่จะถึงนิพพานได้ ท่านที่สะสมมาที่จะเป็นอย่างนั้นอย่างแรงกล้าก็คงจะไม่สามารถที่จะกระทำได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะกระทำได้ทันที ที่ทุกท่านจะพิจารณาได้นะคะ ไม่ใช่ว่าท่านเป็นผู้ที่ไม่มีสิ่งใดที่จะหวงแหน แต่ท่านยังมีสิ่งที่ยังหวงแหนอยู่ บางอย่างก็สละให้ได้แต่บางอย่างก็สละให้ไม่ได้ แต่การที่จะ สามารถสละให้ได้แม้แต่สิ่งซึ่งยังสละไม่ได้ก็จะต้องค่อยๆเป็นไปค่อยๆอบรมให้เกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยและโดยเฉพาะผู้ที่ต้องการที่จะดับกิเลสจริงๆ ก็จะต้องรู้ว่า จะต้องอบรมเจริญกุศลทุกประการนะคะไม่ใช่เพียงแต่เฉพาะทานอย่างเดียวและก็ ยังหวงเก็บอกุศลอื่นๆไว้ แล้วก็หวังรอแต่ว่าเมื่อไหร่ถึงจะถึงนิพพาน บางท่านก็อยากสงบ รู้นะคะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยค่ะกระสับกระส่ายมากกระวนกระวายมากคิดถึงเรื่องนั้นก็โกรธ คิดถึงเรื่องนี้ก็ยุ่งนะคะ มีแต่เรื่องเดือดร้อนใจรำคาญใจเพราะเหตุว่า ไม่ได้พิจารณาจิตในขณะนั้นแต่พิจารณาบุคคลซึ่งท่านโกรธ เมื่อพิจารณาบุคคลอื่นในแง่ซึ่งจะทำให้ท่านเกิด อกุศลขึ้นจิตก็ย่อมจะกระสับกระส่ายกระวนกระวายเดือดร้อนเมื่อรู้ว่ากำลังเดือดร้อนนะคะก็อยากจะสงบ แต่ไม่รู้ล่ะค่ะว่าถ้าไม่โกรธในขณะนั้นก็สงบทันที ไม่ต้องไปท่องบ่นอะไรเลย ใช่ไหมคะ กำลังโกรธเนี่ยค่ะเป็นอกุศล เป็นสภาพธรรมะที่เป็นโทษ เพราะเหตุว่าในขณะนั้นไม่สบายใจเดือดร้อนใจกังวลใจ เพราะฉะนั้นเพียงแต่ เกิดเมตตาในขณะนั้นเท่านั้นก็สงบแล้ว ไม่ต้องไปท่องบ่นอะไร ซึ่งถ้าไปท่องบ่นนะคะเพราะอยากสงบ แต่ว่าเวลาที่เกิดโกรธขึ้นมาแล้วก็ไม่มีโยนิโสมนสิการะที่จะพิจารณาโดยแยบคายว่า สมถะ หมายถึงความสงบจากโลภะโทสะโมหะ เพราะฉะนั้นถ้าในขณะนั้นโทสะเกิดไม่สงบ ถ้าขณะนั้น พิจารณาบุคคลอื่นนะคะ ในแง่ที่จะทำให้เกิดเมตตาบ้างกรุณาบ้างมุทิตาบ้างอุเบกขาบ้างสงบแล้วค่ะสงบทันทีเพราะเหตุว่าในขณะนั้นที่มีเมตตามีกรุณามีมุทิตามีอุเบกขาขณะนั้นปราศจากโลภะโทสะโมหะเพราะฉะนั้นก็สงบ เร็วไหมคะ สงบ ไม่ต้องไปเสียเวลาท่องบ่นหรือคอยเลย ทันทีที่กุศลจิตเกิด ขณะนั้นสงบ ทำได้ไหมคะ ถ้าต้องการที่จะดับกิเลส
การเจริญสติปัฏฐานนี้หมายความว่าระลึกลักษณะ ไม่ให้มาปนกันทางตาก็อย่างหูก็อย่างจมูกก็อย่างลิ้นก็อย่างใช่ไหมฮะ
เจ้าค่ะ ตามปกติในขณะนี้ที่เกิดแล้วปรากฏ
ไม่ให้เป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมกันระลึกแต่ละลักษณะทางตาลักษณะหนึ่งทางหูลักษณะหนึ่ง
เจ้าค่ะ
ไม่ให้มาติดต่อกันได้ไงฮะ
ห้ามไม่ได้เจ้าค่ะ ที่จะติดต่อหรือไม่ติดต่อเพราะเหตุว่าสภาพธรรมะยังไม่ปรากฏโดยการเกิดขึ้นและดับไป แต่ว่าเวลาที่สติระลึกจะเริ่มระลึกลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏ ตาก็มีจริง มีสิ่งที่กำลังปรากฏทางตาด้วย มีสภาพเห็นคือรู้สิ่งที่ปรากฏทางตา ในขณะ ที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้
ยังเห็นนี่จิตขณะหนึ่งแล้วรู้ว่าเห็นนี่อีกขณะหนึ่งนะอีกขณะคนละขณะฮะ ยังเห็นพระพุทธรูปอย่างนี้ก็เห็นยังเห็นแค่เห็นแล้วรู้ว่าเป็นรูปร่างลักษณะนี่ก็อีกลักษณะหนึ่งใช่ไหมฮะ
เจ้าค่ะ
สำเนียงอยู่สมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาคร วัดธรรมจริยาภิรมย์นี้มาวัดธรรมมาวัดปากน้ำ เลยตะขาวกลับเลยแวะมาฟังเรื่อมใสเคยฟังรายการวิทยุมานานและฟังแล้วเกิดสติปัญญาว่องไวขึ้นเยอะสามารถจะ รู้ลักษณะที่เป็นกุศลและอกุศลได้ ตอนก่อนนี่หยาบตามจิตหยาบนะเดี๋ยวนี้จิตจะละเอียดขึ้นระลึกรู้จิตที่เป็นกุศลอกุศลมากขึ้น
วันนี้ไม่ทราบท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างหรือเปล่านะคะในเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานและในเรื่องของ ปรมัตถธรรม ถ้าไม่มีนะคะ ขอกล่าวถึงคราวก่อน มีท่านผู้ฟังจากต่างจังหวัดถามว่าการปฏิบัติวิปัสสนาทำยังไง ซึ่งแม้แต่ในครั้งที่พระผู้มีพระภาคยังไม่ปรินิพพานนะคะ คงจะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดไปกราบทูลถามว่าการปฏิบัติวิปัสสนาทำยังไง แต่ว่าไปฟังธรรมะเพื่อที่จะได้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะ ที่ไม่เคยเข้าใจ แล้วก็ไม่ได้เคยฟังไม่ได้เคยศึกษามาก่อนให้เข้าใจยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเรื่องของการอบรมเจริญปัญญาไม่ใช่เรื่องการคิดจะทำโดยที่ไม่เข้าใจอะไรเลย แต่ว่าการที่จะปฏิบัติธรรมะได้ถูกต้องหมายความว่ามีความรู้มีความเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะเสียก่อน แล้วจึงจะรู้ว่าขณะใดเป็นการปฏิบัติธรรมะ แต่ไม่ใช่เป็นการที่โดยที่ไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะก็คิดว่าจะทำวิปัสสนาหรือว่าการทำวิปัสสนานั้นจะทำยังไง ถ้าไม่มีความเข้าใจอะไรเลยเนี่ยค่ะ ใครจะทำวิปัสสนาได้ จะทำยังไงคะที่จะให้เป็นวิปัสสนาที่จะให้เกิดความรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นก็จะต้องเริ่มต้นจากการฟัง จนกระทั่งเข้าใจจริงๆในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพื่อที่จะได้ระลึก รู้ศึกษาน้อมพิจารณาจนกว่าจะเข้าใจชัดในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏทางตาในขณะนี้ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจตามปกติตามความเป็นจริง ขณะใดที่สติระลึกและศึกษาน้อมพิจารณาลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ขณะนั้นมีความเข้าใจถูกต้องนะคะว่าการที่ปัญญาจะรู้ชัดในลักษณะของสภาพธรรมะได้ก็เพราะระลึกได้จึงศึกษาพิจารณาลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ แต่จะต้องมีความเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเสียก่อน แล้วจึงจะเป็นปัจจัยให้สติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจในลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเลยแล้วก็จะทำวิปัสสนาเนี่ยค่ะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย และบางท่านนะคะเวลาที่ฟังเรื่องลักษณะต่างๆของจิต ตามที่ ได้กล่าวไปแล้ว ท่านก็คิดว่าในขณะนั้นนะคะ ท่านกำลังฟังปริยัติธรรม แยกกันว่าปริยัติเป็นส่วนหนึ่ง และก็ปฏิบัติเป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ตามความเป็นจริงแล้วนะคะ ที่เข้าใจว่าเป็นปริยัติคือกำลังฟังเรื่องลักษณะประการต่างๆของจิต ไม่ใช่หมายความว่า ไม่ให้รู้ลักษณะของจิตที่กำลังเห็นในขณะที่กำลังฟัง หรือว่าลักษณะของจิตที่กำลังได้ยิน ในขณะที่กำลังฟัง ลักษณะของจิตที่คิดนึกในขณะที่กำลังฟัง แต่ในขณะที่กำลังฟังเดี๋ยวนี้นะคะ มีทั้งจิตเห็น ซึ่งไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล และที่กำลังได้ยินเนี่ยค่ะ ก็เป็นเพียงสภาพธรรมะที่เกิดขึ้นรู้เสียง และมีสภาพธรรมะที่กำลังคิดนึกถึงเรื่องราวต่างๆ ตามเสียงต่างๆ ที่ได้ยิน เพราะฉะนั้นก็เป็นสภาพธรรมะทั้งหมดนะคะ เป็นปริยัติธรรม และเป็นปฏิบัติธรรมะด้วย ถ้าขณะที่กำลังฟังนี้นะคะ สติเกิดระลึกพิจารณารู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นปริยัติกับปฏิบัติเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แยกกัน ไม่ใช่ว่าเวลาที่กำลังศึกษาธรรมะก็เป็นส่วนหนึ่งต่างหาก แล้วก็จะไปทำวิปัสสนา ไม่ใช่อย่างนั้น แต่ในขณะที่กำลังฟังเข้าใจนะคะ สติอาจจะระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังฟังและที่กำลังปรากฏ ทางตาบ้าง ทางหูบ้าง ทางจมูกบ้าง ทางลิ้นบ้าง ทางกายบ้าง ทางใจบ้าง ขณะใด ขณะนั้นไม่ใช่ตัวตนค่ะ แต่เป็นธรรมะซึ่งเป็นมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้น ปฏิบัติกิจของธรรมะนั้นๆ เช่น สติซึ่งเป็นองค์หนึ่งของมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้นระลึกได้ที่จะพิจารณาในขณะที่กำลังเห็น ในขณะที่กำลังฟังในขณะนี้เองนะคะ แล้วแต่ว่าสติจะเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของสภาพของจิตที่เห็นแจ้งในลักษณะอาการต่างๆของอารมณ์ที่ปรากฏทางตา หรือว่าเกิดได้ยินเสียงหนึ่งเสียงใดขึ้น สติก็อาจจะเกิดขึ้น เพราะในขณะนั้นรู้ว่าสติเป็นสภาพที่รู้แจ้งในลักษณะของเสียงต่างๆที่ปรากฏทางหู ขณะนี้มีเสียงปรากฏแน่นอน เสียงต่างๆนะคะ พอที่จะรู้ว่าเป็นเสียงพัดลมก็มี เสียงเด็กวิ่งเล่น ก็มี นั่นเป็นเสียงต่างๆ เป็นลักษณะอาการต่างๆ ที่จิตรู้แจ้งในลักษณะอาการต่างๆของเสียงต่างๆที่กำลังปรากฏ เพราะฉะนั้นถ้าเข้าใจในอัตถะ ในลักษณะของจิตซึ่งเป็นสภาพที่รู้แจ้งอารมณ์ต่างๆเวลาที่อารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยค่ะสติสามารถที่จะ มีปัจจัยเกิดขึ้นระลึกได้ทันทีว่าขณะนั้นเป็นจิตที่กำลังรู้แจ้งในลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆในขณะที่กำลังฟังในขณะนี้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะคิดว่าปริยัติและปฏิบัติแยกกันนะคะ แล้วก็มีท่านผู้หนึ่งท่านบอกว่า มีท่านผู้ฟังท่านหนึ่งค่ะ ก็บอกให้ท่านไปเรียนพระอภิธรรม เวลาที่ฟังเรื่องของจิตเนี่ยนะคะท่านก็บอกว่าต้องไปเรียนพระอภิธรรม ซึ่งความจริงในขณะที่กำลังพูดเรื่องลักษณะต่างๆของจิต นี่คืออภิธรรม กำลังฟังอยู่นะคะเรื่องของจิตซึ่งไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวตน และฟังเพื่อที่จะให้พิจารณาให้เข้าใจให้ชัดเจนจนกระทั่งสติสามารถที่จะเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของจิต เพราะว่าจิตมีลักษณะ อาการต่างๆที่พอที่จะรู้ได้ว่า จิตมีลักษณะอย่างไรบ้างเพื่อที่จะเป็นปัจจัยให้สติเกิดขึ้นระลึกรู้ลักษณะของจิตประการต่างๆ เพราะฉะนั้นในขณะที่กำลังฟังนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้เรียนพระอภิธรรมนะคะกำลังเรียนอยู่และก็เรียนอย่างละเอียดเพื่อที่จะให้เข้าใจชัดในลักษณะของจิตปรมัตถ์เป็นเบื้องต้นเพื่อที่จะให้ปัญญาเกิดขึ้นได้ที่จะระลึกรู้ลักษณะสภาพของจิต มีท่านผู้ฟังมีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะในเรื่องนี้ ในเรื่องปริยัติและปฏิบัติ สำหรับอัตถะคือความหมายที่เป็นลักษณะของจิตประการที่สอง ในจิตตุปาทกันอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาธรรมสังคณีปกรณ์มีข้อความว่า อีกอย่างหนึ่งเพราะเหตุที่ศัพท์ว่าจิตตังนี้ทั่วไปกับจิตทุกดวง ฉะนั้นในคำว่าจิตตังนี้กุศลจิตฝ่ายโลกีอกุศลจิตและมหากิริยาจิต จึงชื่อว่าจิตเพราะสั่งสมสันดานของตน ด้วยสามารถแห่งชวนวิถี ในคราวก่อนท่านผู้ฟังได้ทราบ อัตถะคือความหมายที่เป็นลักษณะของจิตประการที่หนึ่งนะคะคือ อธิบายว่ารู้แจ้งอารมณ์ซึ่งหมายความถึงรู้ลักษณะต่างๆของอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่ปรากฏทางตาหรือทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจ แต่ว่าจิตก็ไม่ใช่มีแต่เห็นหรือได้ยิน หรือว่าได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ยังมีจิตที่เป็นกุศลและอกุศล เพราะฉะนั้นความหมายประการที่สองก็คือ ในคำว่าจิตตังนี้ กุศลจิตฝ่ายโลกี อกุศลจิต และมหากิริยาจิต จึงชื่อว่าจิต เพราะสั่งสมสันดานของตน คำว่าสันดานในภาษาไทยเนี่ยค่ะ มาจากคำว่าสันตานะ ในภาษาบาลี หรือคำว่าสันตติ การเกิดดับสืบต่อกัน ซึ่ง เวลาที่มีการเห็น มีการที่ได้ยิน มีการที่ได้กลิ่น มีการที่ลิ้มรส มีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสนะคะ ขณะนั้นยังไม่ใช่กุศลจิต และยังไม่ใช่อกุศลจิต ยังไม่ได้สั่งสมสันดาน เพราะเหตุว่าการเห็นก็ดี การได้ยิน การได้กลิ่น จิตที่ลิ้มรส จิตที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส เป็นจิตที่เป็นวิบากจิต หมายความว่าเป็นผลของอดีตกรรม เวลาที่กรรมใด จะให้ผลเนี่ย หมายความว่าถึงพร้อมด้วยปัจจัยที่จะให้ วิบากจิตเกิดขึ้น ทุกท่านเนี่ยนะคะ จะต้องเห็นต่อไปอีกมากมายนานเหลือเกิน ทั้งในชาตินี้และในชาติต่อๆไป แต่ไม่ทราบว่าจะเห็นอะไรบ้าง ท่านยังจะต้องได้ยินอีกมากมายทั้งในชาตินี้และในชาติต่อไป จะต้องได้กลิ่น จะต้องลิ้มรส จะต้องรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส ทั้งในชาตินี้อีกนานและในชาติต่อๆไปด้วย แต่ไม่ทราบว่าขณะไหนนะคะ จะเห็นอะไร เพราะเหตุว่ากรรมที่ได้กระทำแล้วเนี่ยค่ะ ซึ่งไม่ได้มีเฉพาะกรรมเดียวในชาติเดียว ในสังสารวัฏที่เนิ่นนาน แล้วแต่ว่ากรรมใดนะคะ พร้อมด้วยเหตุปัจจัยที่จะทำให้ผลของกรรมคือวิบากจิตเกิดขึ้นเห็นอะไร ในขณะไหน ในชาติไหน เพราะฉะนั้นทั้งๆที่ทุกท่านทราบว่าท่านจะต้องเห็นอีกนานนะคะ ตลอดชั่วชีวิตนี้ แต่ไม่ทราบว่าจะเห็นอะไรบ้าง ในชั่วชีวิตนี้ต่อจากขณะนี้ เพราะว่าแล้วแต่กรรมหนึ่งกรรมใดจะเป็นปัจจัยให้เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่ให้ทราบว่ากรรมนั้นสุกงอมพร้อมที่จะให้ผลคือประกอบด้วยปัจจัยต่างๆ จึงทำให้การเห็นเกิดขึ้นแต่ละขณะ ให้มีการได้ยินเกิดขึ้นแต่ละขณะ ให้มีการได้กลิ่นต่างๆเกิดขึ้นแต่ละขณะ ให้มีการลิ้มรสต่างๆเกิดขึ้นแต่ละขณะ ให้มีการกระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว สุขทุกข์ทางกายแต่ละขณะ ซึ่งเป็นวิบากจิต และวิบากจิตเหล่านี้ค่ะ ไม่ได้สั่งสมสันดาน เพราะเหตุว่าเป็นเพียงวิบากซึ่งเป็นผลของกรรมที่เกิดขึ้นเพราะกรรมเป็นปัจจัย เพราะฉะนั้นการที่จะเข้าใจความหมายซึ่งเป็น อัตถะ ความหมายที่เป็นลักษณะของจิตประการที่สองนะคะที่ว่า กุศลจิตฝ่ายโลกีอกุศลจิตและมหากิริยาจิต จึงชื่อว่าจิตเพราะสั่งสมสันดานของตน ด้วยสามารถแห่งชวนวิถี ก็จะต้อง เข้าใจความหมายของวิถีจิตซะก่อนนะคะว่าวิถีจิตคือ จิตประเภทไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ รวมทั้งจะต้องเข้าใจความหมายของชวนะวิถีซึ่งเป็นขณะที่จิตสั่งสมสันดานของตนเป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างหรือว่าสำหรับพระอรหันต์ก็เป็นมหากิริยาจิต ถึงแม้ว่าเป็นพระอรหันต์แล้วนะคะก็ยังเป็นพระอรหันต์ที่มีกายวาจาใจ ต่างๆกันเพราะสั่งสมสันดานของตน เพราะฉะนั้นก็จะต้องเข้าใจความหมายของวิถีจิตซะก่อนนะคะว่า หมายถึงจิตที่ไม่ใช่ปฏิสนธิจิต ไม่ใช่ภวังคจิตไม่ใช่จุติจิต จิตใดก็ตามซึ่งต่อไปก็จะ ได้ยินชื่อของจิตประเภทต่างๆนะคะจิตใดก็ตามที่ไม่ใช่ปฏิสนธิจิต ไม่ใช่ภวังคจิต ไม่ใช่จุติจิตแล้วเป็นวิถีจิตทั้งหมด ท่านผู้ฟังก็ทราบว่า ปฏิสนธิจิตเนี่ยค่ะเกิดขึ้นขณะเดียว คือขณะที่ทำกิจสืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน เพียงขณะเดียวนะคะที่เป็นปฏิสนธิจิตเพราะเหตุว่า กระทำปฏิสนธิจิต ขณะนั้นไม่มีการเห็นสิ่งที่กำลังปรากฏในโลกนี้ ไม่มีการได้ยินเสียงที่ปรากฏในโลกนี้ไม่มีการได้กลิ่นไม่มีการลิ้มรสไม่มีการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสใดๆทั้งสิ้น ปฏิสนธิจิตเป็นวิบากจิตเป็นผลของกรรม ถ้าเป็นการเกิดในมนุษยภูมินะคะเช่นทุกท่านที่กำลังนั่งอยู่ที่นี่ กุศลกรรมเป็นปัจจัยให้ วิบากจิต เป็นมหาวิบากจิตทำกิจปฏิสนธิ สืบต่อจากจุติจิตของชาติก่อน แต่ว่าปฏิสนธิจิตไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสใดๆทั้งสิ้น และเมื่อปฏิสนธิจิตดับไปแล้ว กรรมก็ยังไม่ได้หยุดการให้ผลเพียงแค่ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดขึ้น แต่ยังเป็นปัจจัยให้วิบากจิตประเภทเดียวกันคือในภูมิที่เป็นมนุษย์เนี่ยค่ะที่ไม่ใช่เป็นผู้ที่พิการตั้งแต่กำเนิดนะคะก็ปฏิสนธิด้วยมหาวิบากจิต หนึ่งดวงซึ่งเป็นผลของมหากุศลจิต เกิดขึ้นทำภวังคจิตสืบต่อความเป็นบุคคลซึ่งกรรมเป็นปัจจัยทำให้เกิดขึ้น ดำรงภพชาติของการเป็นบุคคลนั้นจนกว่าจะจุติ เวลานี้ยังไม่จุตินะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยค่ะก็มีภวังคจิตซึ่งกระทำกิจสืบต่อความเป็นบุคคลนี้ไว้ในขณะที่ไม่เห็นไม่ได้ยินไม่ได้กลิ่นไม่ลิ้มรสไม่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายและไม่คิดนึก เพราะฉะนั้นให้ทราบนะคะว่าขณะใดที่เป็นปฏิสนธิจิตเป็นภวังคจิต ขณะนั้นไม่ใช่วิถีจิต เพราะฉะนั้นวิถีจิตก็คือ ขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ตามปกติในชีวิตประจำวันนี่เอง แต่เมื่อไม่ได้ฟังพระธรรมนะคะก็ไม่สามารถที่จะจำแนกออกได้ว่าเป็นจิตประเภทไหนเกิดขึ้นในขณะไหนต่างกับขณะที่เป็นภวังคจิตอย่างไร ขณะนี้นะคะกำลังเห็น ไม่ใช่ภวังคจิต เพราะเหตุว่าภวังคจิตทำกิจ ดำรงภพชาติขณะที่ไม่เห็น สิ่งต่างๆในโลกนี้ ไม่ได้ยินเสียงต่างๆในโลกนี้ไม่ได้กลิ่นต่างๆในโลกนี้ไม่ได้ลิ้มรสต่างๆในโลกนี้ ไม่ได้รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกาย ในโลกนี้ ยังไม่ถึงจุติจิตใช่ไหมคะ พอที่จะรู้ลักษณะของภวังคจิต เวลาที่ภวังคจิตเกิดสืบต่อกันนานๆได้เช่นในขณะที่นอนหลับสนิท ในขณะที่นอนหลับสนิทเนี่ยค่ะไม่เห็นอะไรไม่ได้ยินอะไรไม่ได้กลิ่นอะไรไม่ได้ลิ้มรสต่างๆของโลกนี้ไม่ได้กระทบเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ที่ปรากฏในโลกนี้ไม่ได้คิดนึกเรื่องราวต่างๆ เพราะฉะนั้นในขณะที่นอนหลับสนิทนะคะภวังคจิตเกิดดับสืบต่อจนกว่าจะมีการเห็นสิ่งต่างๆในโลกนี้ เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ปรากฏ ในขณะที่จิตทำกิจปฏิสนธิและภวังค จิต โลกนี้ไม่ปรากฏเลยค่ะ โลกนี้จะเป็นโลกมนุษย์มีลักษณะอย่างไรก็ไม่ปรากฏทั้งสิ้นในขณะที่จิตเป็นภวังค์กำลังกระทำภวังคกิจ ถ้ามีใครนะคะกำลังนอนหลับเดี๋ยวนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าในที่นี้มีใครบ้าง มีเสียงอะไรบ้างมีกลิ่นอะไรบ้างมีรสอะไรมีเย็นร้อนอ่อนแข็งกำลังปรากฏก็ไม่รู้เลย ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่ปรากฏ กับปฏิสนธิจิตและภวังคจิต และจุติจิต เคยมีความทรงจำเกี่ยวกับโลกนี้นะคะเกี่ยวกับบุคคลต่างๆที่เคยพบเห็นในโลกนี้ แต่ก็ไม่ปรากฏเลยแม้แต่ความจำในขณะที่เป็นภวังคจิต ตัดขาด จากอารมณ์ต่างๆที่ปรากฏในโลกนี้ทั้งหมดในขณะที่กำลังเป็นภวังคจิต เพราะฉะนั้นให้ทราบว่าที่กำลังเห็นเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ภวังคจิต แต่ว่าเป็น วิถีจิตที่เกิดขึ้น เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา จิตใดก็ตามซึ่งเกิดขึ้นเห็นหรือว่ารู้หรือว่ายินดีพอใจในสิ่งที่กำลังปรากฏทางตา จิตขณะนั้นทั้งหมดเป็นวิถีจิต ขณะที่มีการได้ยินเสียงในขณะนี้นะคะแล้วก็รู้ลักษณะของเสียง แล้วก็มีความพอใจไม่พอใจเป็นกุศลและอกุศลที่กำลังรู้เสียงนั้นขณะนั้นไม่ใช่ภวังคจิต ขณะนั้นเป็นวิถีจิต แต่เมื่อเป็นจิตที่เกิดขึ้นรู้เสียงวิถีจิตทั้งหมดที่รู้เสียงจึงเป็นโสตทวารวิถีจิต นั่นเป็นภาษาบาลีนะคะแต่ตามความเป็นจริงก็คือเป็นจิตที่เกิดขึ้นรู้เสียงทางหู เพราะฉะนั้นในขณะนี้ค่ะ กำลังมีสภาพธรรมะที่เป็นปกติในชีวิตประจำวันเป็นวิถีจิตเกิดขึ้นทางตาทั้งหมดเป็นจักขุทวารวิถีจิต ทางหูทั้งหมดที่ได้ยินเสียงเป็นโสตทวารวิถีจิต ทางจมูกทั้งหมดก็เป็นฆานทวารวิถีจิตทางลิ้นที่ลิ้มรสรู้รสพอใจในรสไม่พอใจในรสทั้งหมดก็เป็น ชิวหาทวารวิถีจิต ทางกายที่กำลังกระทบสัมผัสอารมณ์ของโลกนี้ที่กำลังเย็นกำลังร้อนกำลังอ่อนกำลังแข็งก็เป็นกายทวารวิถีจิต เพราะฉะนั้นก็คงจะเข้าใจในความหมายของวิถีจิตได้นะคะว่าขณะใดที่ไม่ใช่ปฏิสนธิจิต ไม่ใช่ภวังคจิต ไม่ใช่จุติจิต จิตนั้นๆเป็นวิถีจิตแล้วแต่ว่าจะเป็นจักขุทวารวิถีจิตหรือว่าโสตทวารวิถีจิต ฆานทวารวิถีจิต ที่รู้กลิ่นหรือว่าชิวหาทวารวิถีจิตที่รู้รสกายทวารวิถีจิตที่รู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกายหรือมโนทวารวิถีจิตที่รู้อารมณ์ต่างๆทางใจ มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะในเรื่องนี้เชิญค่ะ
ผมอยากทราบว่าภวังคจิตกับปฏิสนธิจิตเกิดพร้อมกันหรือว่าแตก
พร้อมกันไม่ได้ค่ะจิตของแต่ละบุคคลนะคะเกิดขึ้นทีละขณะ เมื่อจุติจิตดับไปแล้วจิตดวงที่เกิดสืบต่อจากจุติ จิตของชาติก่อนนะคะชื่อปฏิสนธิจิตเพราะเหตุว่ากระทำกิจสืบต่อจาก จุติจิตของชาติก่อน ขณะนั้นทำกิจสืบต่อ ขณะที่เกิด ในภพนี้เป็นการเกิดสืบต่อจากจุติของชาติก่อนขณะเดียวแล้วก็ดับไป และกรรมที่ทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดเนี่ยนะคะยังไม่ได้สิ้นสุดการให้ผลเพียงทำให้ปฏิสนธิจิตเกิดแต่ยังเป็นปัจจัยให้วิบากจิตประเภทเดียวกันกับปฏิสนธิเกิดสืบต่อจากปฏิสนธิจิตที่ดับไปแต่ว่าจิตที่เกิดสืบต่อจากปฏิสนธิจิตทำภวังคกิจและชื่อว่าปฐมภวังค์เพราะเหตุว่าเป็นภวังคจิตดวงแรก ต่อจากปฏิสนธิจิต
ออกกันภวังคจิตจะเป็นจิตที่เกิดจาก
ต่อจากปฏิสนธินะคะแล้วก็เกิดสืบต่อไปเรื่อยๆในระหว่างที่วิถีจิตไม่เกิดขึ้น
หลัง ขอบคุณ
ขณะใดที่ไม่มีการเห็น เป็นภวังคจิต เวลาที่ยังไม่มีการได้ยินก็เป็นภวังคจิต เพราะฉะนั้นให้ทราบว่า จิตที่กำลังเห็น กำลังได้ยินกำลังได้กลิ่นกำลังลิ้มรสกำลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสกำลังคิดนึก ไม่ใช่ภวังคจิตเป็นวิถีจิต จิตใดก็ตามที่ไม่ใช่ปฏิสนธิจิตไม่ใช่ภวังคจิตไม่ใช่จุติจิตแล้วจิตนั้นๆเป็นวิถีจิต เพราะเหตุว่าเป็นจิตที่รู้อารมณ์ที่ปรากฏในโลกนี้ ถ้านอนหลับสนิทเนี่ยค่ะโลกนี้ไม่ปรากฏเลย โลกนี้จะเป็นยังไงก็ไม่รู้จะเย็นหรือจะร้อนจะมีเสียงอะไรเสียงฟ้าร้องเสียงฝนตกเสียงลมพัดของโลกนี้ทั้งหมดไม่ปรากฏในขณะที่เป็นภวังคจิต